สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่เคารพรักยิ่ง วันนี้เจอกันบนหลังคารถ แยก อะไรสะพานมิตรภาพไทยลาว เก้าอี้ก็งงเงก ให้ประชาชนได้เห็นกันอีกครั้ง การบรรทุกเรี่ยราดไม่มีสิ่งปกคลุม ถ้าท่านได้เห็นกับตาริมถนนสองฝั่งเนี่ย จะเรี่ยราดไปด้วยหินทราย ซึ่งไร้การปกคลุมและบรรทุกล้น อาจจะมีการเกินน้ำหนักด้วย ตามกฎหมายถ้าไม่มีสิ่งปกคลุมเนี่ย ต้องปรับคนขับเนี่ยห้าพันบาท ผู้ประกอบการ ปรับ ห้าหมื่นบาท จังหวัดนครพนมมันหมักหมมมาอย่างยาวนาน วันนี้มายืนท่ามกลางแสงแดด สี่สามแยกพอดี ให้ดูบรรยากาศกันไปก่อน เดี๋ยวรถทราย เอาเดี๋ยวให้ให้ดูรอบๆรถหินที่มาจากประเทศลาวก็จะวิ่งมา ผมอยากจะดูน้ำนาน้ำยาผู้ว่าคนนี้ ไม่ได้มาเหยียดหยามข้าราชการดอก ดังนั้นพี่น้องประชาชนเนี่ยเกรงกลัวข้าราชการมาอย่างยาวนานข้าราชการก็คือขี้ข้ารับใช้ประชาชนน่ะ อย่าไปเรียกท่าน เพราะบางคนมันทำตัวไม่สมกับท่าน ไม่สนใจความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชน ผมไปร้องหน้าศาลากลางจังหวัด หน้าที่ทำงานผู้ว่าก็ขยับนิดหน่อย ได้ข่าวว่าผู้ว่าลงมาตรวจที่หน้าด่านเนี่ย ก็มีการปกคลุมกันเล็กน้อยเอาสแลมมาคลุม เพื่อตบตาตบหน้าผู้ว่าเคกหัวผู้ว่า อะไรก็ตามใจเถิด ไม่รู้ผู้ว่าว่าผมโชคร้ายกันแน่งานนี้ นะครับ รบราวาเรื่องรบเรื่องนี้ไม่แตกหัก ผมจะไม่ยอม อย่าให้คนดื้อด้าน มาทำการกินภาษีประชาชนเช่นนี้ วันนี้คงจะมีการ ประจานมาแล้วรถมาแล้วเอาดูรถดีกว่า มาแล้วรถไฟ ดูเถอะดูเถอะผู้ว่าดูเถอะดูเถอะ อ่านั่นเห็นไหมครับล้นเลยล้นเลย นี่มาจากสปป.ลาว เห็นไหมไม่มีการปิดกันเลยมันท้าทายกฎหมายเป็นอย่างยิ่ง อ่าวันนี้จะอยู่สักหลายชั่วโมง อ่าเห็นไหมผู้ว่าเห็นไหมนั่งห้องแอร์สบายไปดูแต่ก็พี่น้องประชาชนที่เคารพรักยิ่ง ห้องผู้ว่าเนี่ยทำไมต้องใหญ่ขนาดนั้น ใหญ่โตโอฬาร เปลืองแอร์เปลืองไฟ แต่ถ้าเขาทำหน้าที่สมศักดิ์ศรีความเป็นข้าราชการความเป็นพ่อเมือง เปลืองก็เปลืองไปเถิดเพราะมันประเสริฐเป็นอย่างยิ่ง แต่ถ้าทำงานแบบเช้าชามเย็นชามหามไปเข้าเมนเถิด วันนี้ระเบิดอารมณ์เต็มที่เลย เป็นอาทิตย์แล้วที่ผมต่อสู้เรื่องนี้ ถ้าทำเรื่องนี้ไม่ได้ ไปตายหาซะเลยไม่ต้องตั้งและพรรคปราบปรามโกงชาติอะ ไม่ต้องตั้ง ดูนะครับดูกันเดี๋ยวมาอีก นี่ตรงนี้เอาให้ดูบรรยากาศโดยรอบ นั่นสี่แยกร้อนร้อนกับร้อน โน่นสะพาน มิตรภาพไทยลาวนะมันมาทางพานนั้นละละละมาทางพานนั้นละ มาทางสะพานนั้นรถทรายนี่รถหินนี่ มาจากสปป.ลาว โน่น มานั่นแหละครับแล้วก็ผ่านด่าน ผมมั่นใจเหลือเกินค่อนข้างจะมั่นใจ ว่ารายการนี้ มันจะต้องมีการส่งสวยให้ข้าราชการหลายหน่วยงานทีเดียว ไม่ได้มาปรักปรำ แต่ดูท่าทางแล้วเพราะมันไม่เกรงกลัวต่อกฎหมาย นะครับไม่เกรงกลัวเลย ก็กูจ่ายไปแล้วอะ เนี่ยบรรยากาศโดยรอบ เอากันนักจนแบตหมดกันละวันนี้จนกล้องตัด ยืนหยัดกับความจริง ผมจะทอดทิ้งประชาชนไม่ได้เมื่อมาเจอปัญหาเนี่ยนวดตรงนู้นด่าน ดูสิ ว่าผู้ว่าคนนี้จะทนได้ขนาดไหน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยจะให้คนเลวอย่างนี้ อยู่ในหน้าที่ต่อไปก็ให้รู้กันไปเถอะว่า ผมต้องถือว่าเลวนะ เพราะไม่สนใจใยดีประชาชน ต้องถือว่าทำหน้าที่บกพร่อง ผมให้เกียรติใครไม่ได้หรอกครับ จะให้เกียรติเฉพาะคนที่สมควรมีเกียรติ แต่ไอ้คนที่ทำตัวน่ารังเกียจเดียดฉันเนี่ยอย่าไปให้เกียรติอย่าไปเคารพนบนอบอย่าไปยกมือไหว้ เดี๋ยวรอรถก่อน มากำลังมา ตอนเที่ยงเที่ยงหรือตอนบ่ายๆจะมากันมาก อ่าดูที่ว่าใครดีใครอยู่กันงานเนี้ย ปลดเปลื้องทุกข์ให้กับพี่น้องชาวนครพนม หลายคนถูกหินเนี่ย จากรถนี่แหละ กระจกแตกกระจกร้าว เขาก็ไม่รู้จะบ่นกับใครเพราะเขตนี้ เป็นเขตของมนพร มนพรเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยคมนาคม อาจจะติดลมอยู่กับอะไรก็ไม่รู้ ไม่สะเทือนก็ให้มันรู้กันไป นะครับ ให้มันรู้กันไป ไอ้คันนี้น่าจะมารถเปล่า อ้าวคันนี้ชัดเจนเลยอ้าวดูนะครับ ไม่มีการปกคลุมกันเลย เอาแล้วคุณดูนะครับคุณกระจายนะ อ่า ไอหินฝุ่นนี้แหละครับมันอันตราย พี เอ็ม สองจุดห้า นี่ เอาละครับประจานกันตรงนี้ละ ไม่สามารถใครมาปลดผมได้แล้วครับ ไม่มีใครสามารถจะมาปลดผมได้ นอกจากยมพบาล ระหว่างรถไม่มาก็หันหน้าเห็นกันก่อน เอามาแล้ว มา เอาดูคันต่อไป ดูนี่คันนี้รถไทยว่ารถลาว อ่า อันนี้กึ่งพ่วง หรือว่าไปลงแล้วยังไม่ทราบอ่าเหมือนกันเหมือนกัน ดูเลยดูเลยครับดูเลยล้นมาเลย ล้นมาเลยครับ อ่า เหมือนกัน อ่า เอามากันติดติดสามคัน ถ้าเห็นกันจะๆเลยผู้ว่าดูเลย อ้าวอ้าวอ้าว อ่า อันนี้ก็ล้นมาเลย ล้นมาเลย ครับ สามคันสี่คันติดติดกันเลย ถ่ายรูปมาด้วยถ่ายรูปมาด้วย อ้าว ดูนะครับผู้ประกอบการ ผมเรียกว่าผู้ประกอบการบัดซบนะ เออไม่รับผิดชอบต่อสังคมมึงเอาแต่กำไรดูดิ ดู ดูดูดูผู้ประกอบการบัดซบ ให้มันเจ๊งให้มันชิบหายบริษัทเช่นนี้ เออ เพราะไม่สนใจใยดีประชาชนเลย อ้าว ผิดศีลนี่แล้วผมขอห้ามแช่งใคร แต่มันเจ็บหัวใจเป็นอย่างยิ่ง อยู่เฉยๆก่อนเหนื่อย เอาประจานกันเลยจนกล้องตัดนะครับจนกล้องตัด แล้วกล้องโดนความร้อนก็ไม่ได้ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย ร้อนด้วย รอดูกันไปครับรอดูกันไป โอ้พี่น้องชาวนครพนมเนี่ยเดือดร้อนอกตรมมาอย่างยาวนาน กระดานเนี่ยมันโอเค นะครับ ผู้แทนราษฎรนครพนมสี่คน ไม่รู้ไปมุดหัวอยู่ที่ไหน เมื่อวานเข้าสภาหรือไม่ก็ไม่ทราบ มันเป็นไปอย่างนั้นแหละครับ เป็นลูกจ้างพรรคเป็นแค่หุ่นยนต์ ให้พรรคกดปุ่มสั่งงาน และก็มากินภาษีประชาชน ไม่ได้เรื่องได้ราว เออคันนี้มาอีกเอาดูคันนี้ ครับอ้าวนี่ก็ล้นมาเลย ดูผลงานความเฮงซวยของข้าราชการนครพนม ดูผลงานความเฮงซวยของข้าราชการนครพนม ที่มีส่วนรับผิดชอบ เอาสักข้อหาวันนี้เอาสักข้อหา ดูที่ผู้ว่าคนนี้มันเส้นใครมันเหนียวแค่ไหนดูดิ อยากจะทราบ อ่าอยู่ได้อยู่ไป มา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 หมุนไอ้นี้หน่อยมาหมุนนี่หน่อย มันงอกเอกยังไงไม่ทราบ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมปลดก่อน เนี่ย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 สงสัยว่า เดี๋ยวผมถ่ายกับมือก่อน เนี่ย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 นี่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 อันนั้นเลย ดูรอบรอบ เหนื่อยแล้วครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักยิ่งทำสงครามกับคนชั่วนี่ ไอ้พวกนี้มัน มันไม่สนใจอะไรหรอก เขาเรียกว่าด้านได้อายอด แต่ลองดูดิ มาตรการต่อไปก็คือว่า ผมนี่แหละจะเป็นการรณรงค์ ใช้รถแห่ประชาสัมพันธ์ขับไล่ผู้ว่าราชการจังหวัดถ้ามันไม่ดีขึ้นเอาไว้ทำอะไร อย่าไปนับญาติกับมัน เงินเดือนเกือบแสน ไอ้ใต้โต๊ะอะไรอีกก็คิดว่าน่าจะมี โยสุขสบายดีแต่ไม่สนใจประชาชนไม่สนใจการแก้ปัญหาของจังหวัด ก็ไม่สมควรจะเป็นผู้ว่าหรอก ไปเป็นสัปเหร่อก็ไม่ได้ ไม่มีความรับผิดชอบ นะครับ ผมปากไปอย่างนี้แหละครับ รบกับคนชั่วนี่สุภาพมากไม่ได้หรอก รบกับโจรปล้นชาติเนี่ย เราจะต้องชั่วกว่าโจรบางทีเนี่ย มาอีกแล้ว เอาให้ดูกัน ให้ดูกันจนกว่าจะกล้องตัดอ่ะ นะครับเอาแค่นี้มา เขาไม่เกรงกลัวกฎหมายแม้แต่น้อย อ่า เอาดูดูดู อ่าชัดๆเลยชัดๆเลย อ่าดูไว้ผู้ว่าดูไว้ดูไว้ ดูไว้ผู้ว่านครพนมอนุทินดูด้วยลูกน้องเป็นยังไง เออต้องโทษทั้งลูกพี่มาด้วยนั่นละ สักครู่ครับสักครู่ตั้งกล้องก่อน วันหนึ่งเนี่ยไม่รู้กี่ร้อยคัน นะครับเป็นร้อยวิ่งมาแล้วมาดูแต่ถ้าใครมานครพนมอ่ะ สองฝั่งถนนเนี่ย ฝุ่นกระจาย มอเตอร์ไซค์ขี่อันตรายเป็นอย่างยิ่ง รถยนต์ก็อันตราย หินต่างๆนี่มัน มันมันตกใส่รถอ่ะ ไม่รู้จะคุยเรื่องอะไรอีกเดี๋ยวรอรถดีกว่า ร้อนวันนี้ไม่ได้พาร่มมา ยืนกลางแดด นะครับ เอาให้เดี๋ยวลงข้างล่างหน่อย เนี่ยถ่ายให้เห็นรถโฆษณารถไล่ผู้ว่าหน่อยให้พี่น้องประชาชนได้เห็นรถไล่ผู้ว่าทำไว้ยังไง เออ เดี๋ยวระหว่างรถทรายมันจะมา อ่า เอาให้ดูรถไล่ผู้ว่าหน่อยเตรียมพร้อม อ้าวสองข้างรถเขียนมาชัดเจนแล้ว เขียนมาชัดเจนแล้ว เดือดร้อนไม่ได้รับความเป็นธรรมแจ้งด่วน อ่าเครื่องเสียงพร้อม อ่ามีเบอร์โทรพร้อม มันไม่ต้องอำพรางกันต่อสู้กับข้าการชั่วเหล่านี้เนี่ย อ่า เอาหัวมาตั้งเลย เตรียมพร้อม ทำสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ ก็ไม่รู้จะตั้งพรรคปราบปรามโกงชาติไปทำไม ไม่ใช่ว่าท้าทาย แต่เรามีพรรคการเมืองขยะในประเทศนี้มากมายแล้ว ตั้งขึ้นมาเปลืองภาษีเปลืองงบกกต เปลืองความรู้สึกประชาชน หาเสียงเลือกตั้ง เออ บอกว่า อะไรปฏิริษีพรรคเล็กพรรคน้อย หาเสียงกับประชาชน ได้มาคนสองคนบางพรรคไปหลอกล่อประชาชน หรือประชาชนสับสนในการกาบัตรก็ไม่ทราบ พอได้เข้าสภา มันยกพรรคตัวเองไปอยู่ใต้ตีนพรรคนายทุนน่ะ ไอ้สสสวะอย่างเนี้ยเอาได้ไหมพี่น้อง หลายพรรคไปดูเถอะ ไปอยู่พรรคที่ มันไม่เหมาะสมจะเป็นพรรคการเมืองอ่ะ นี่คือความทรยศคดโกงของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ตั้งพรรคขึ้นมาหลอกหลอนประชาชน พอได้เป็นผู้แทนมึงไปถวายตนรับใช้คนชั่ว ยุบพรรคไปอยู่พรรคอื่น และประเทศไทยคงจะเป็นเช่นนี้ไปอีกยาวนาน ยาวนาน นานแค่ไหนครับ นานจนกว่าประชาชน จะรู้สิทธิหน้าที่รู้แจ้งเห็นจริง ในสิ่งที่เกิดขึ้นว่าโอ้กูถูกหลอกมานาน กูทำงานเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ามานาน เลี้ยงผีเปรตมานาน โอ้ลูกหลานกูลำบากก็เพราะผีเปรตนี่แหละ นั่นแหละครับถึงจะเปลี่ยนประเทศได้ คุณคลายแล้ว ถ้าอย่างนั้นนะถึงจะเปลี่ยนประเทศได้ แต่ถ้าตราบใดประชาชนว่าต่างคนต่างอยู่ เลือกใครก็เช่นกัน ไม่สนใจการเมืองขี้เกียจปวดหัว ก็เชิญตามสบายเถอะครับ ปล่อยประเทศมันไปอย่างนี้ล่ะ ไม่ช้าไม่นานผมก็ไม่ได้พูดแล้วเพราะว่าตาย ปล่อยไปอย่าไปยึดติดอะไรมาก แต่ระหว่างที่ยังมีลมหายใจเนี่ย มันต้องทำหน้าที่ อย่าเกิดมาให้เปลืองอากาศอย่าเปลืองมาให้เปลืองทรัพยากรธรรมชาติ อาศัยประเทศชาติอาศัยแผ่นดินมาพอดีเอาดูดู อันนี้ก็เหมือนกันละใช่ใช่ใช่เอา เอออยู่ที่ต่ำแล้วขึ้นอยู่ที่สูงดีกว่า เห็นไหม อยู่กันจนกล้องจะตัด อยู่กันจนกว่ากล้องจะตัดวันนี้ กล้องตัดตอนไหนก็หยุดถ่ายทอดตอนนั้นเพราะกล้องนี้มันโดนแดดไม่ได้มันร้อน เออก็อยู่ที่สูงดีกว่าเอ้า ขึ้นมาอยู่ที่เดิม นี่อยู่บนหลังคารถ เอาละ เดิมพันกับเก้าอี้ผู้ว่าขนาดนี้ อ่า ก็ขอบคุณพี่น้องประชาชนเลยครับ หลายคนก็ยังเข้าใจ คอมเมนต์กันมาให้กำลังใจหลายคนก็ดูด่ากันมาเชิญตามสบาย ไม่ช้าไม่นานก็ตายจากกันเอาตามสบายกันแล้วกันนะ แต่ผมคิดว่าจุดยืนของผมเนี่ยมันชัดเจนมั่นคงตรงไปตรงมา กับประชาชน ส่วนใครจะเข้าใจหรือไม่ก็อีกเรื่องหนึ่ง บัวมีสี่เหล่า นะครับ อย่างเมื่อวานนั่นแหละครับ จะแก้รัฐธรรมนูญ มันไปเล่นละครกันในสภา กลายเป็นแค่ผ้า แหกตาประชาชน ทุกตาทุกตา เออขอบคุณมากครับที่กำลังรับชม ไม่ต้องห่วงหรอกเจ้าหนี้เจ้าสินทั้งหลายถ้าผมไม่ตายได้ใช้หนี้หรอก นะครับ เออ คิดว่าคงไม่ตายซะก่อนหรอกขี้เกียจจะไปใช้หนี้ นายมพบาล แต่เมื่อมาเห็นความทุกข์ยากของประชาชนแล้ว ผมต้องต้องชดใช้หนี้แผ่นดินที่เกิดมาเติบใหญ่ มีอากาศหายใจมีแผ่นดินอันโดบนอยู่ เมื่อมาเจอประชาชนทุกข์ยากเห็นสสมันไม่สนใจ ผมก็ต้องทำหน้าที่สสนอกสภา หลายคนว่าถ้ามึงเก่งจริงทำไมสมัครทำไมไม่สมัคร เดี๋ยวทำไมหน้าลองสมัครดู ไม่สนใจดอกเงินเดือนสสทำอะไรแสนกว่าบาท แต่ถ้าว่า คนหัวขาด ได้ไปนั่งในสภา ก็สามารถแก้ปัญหาให้กับประชาชนได้อย่างมากมาย แต่ทุกวันนี้เรามีเจ้าขุนมูลนาย ไปนั่งในสภา มันก็เลยมองประชาชนเป็นขี้ข้าต้องทำมาเลี้ยงมันนะ เอาละครับวันนี้ผมคิดว่าน่าจะสะเทือนไปถึงผู้ว่านครพนม ถ้าไม่สะเทือนทางอากาศ ผมก็จะไปทางภาคพื้นดิน ขับไล่แน่นอน เพราะพี่น้องประชาชนหลายตำบลหลายอำเภอ ส่งกำลังใจกันมาแต่เขาไม่กล้าอยู่กองหน้า กลัวอิทธิพลมืดเพราะผู้ใหญ่บ้านกำนันก็เป็นลูกน้องผู้ว่าส่วนใหญ่ แทนที่จะมาปกป้องสิทธิประโยชน์ประชาชน กลับไปปกปกน้องนายเลว ไอ้พวกนี้เลวยิ่งกว่านาย ผมสะดวกพูดเช่นนี้แหละครับเวลาตายแล้วไม่ได้พูด นะครับ ให้คนชั่วครองเมืองไม่ได้หรอก อ้าวเดี๋ยวรอรถสักครู่ก่อนสงสัยมันรู้ว่าผมอยู่ มันก็เลยไม่มาก็ไม่เป็นไร ผมมั่นใจวันนี้ว่าข้าราชการใหญ่ทั่วประเทศแม้กระทั่งพวกบุ้งอิงเนี่ยก็รู้ ว่าผมมาร้องเรียนมาประจาน อยู่ที่ว่า เขาฟังแล้วเอาหูไปนาเอาตาไปไร่หรือไม่ นี่ถ้าผมพูดว่าผู้ว่านครพนมโกงร้อยล้าน โกงพันล้าน หมายศาลถึงบ้านแล้ว เพราะเขารู้ เรื่องนี้เขาก็รู้ วันที่ผมไปปราศัยที่หน้า ศาลากลางจังหวัดหน้าที่ทำงานผู้ว่า พอรุ่งเช้า ผมก็โทรหาผู้ว่า ได้คุยกันไม่กี่คำว่าติดประชุม ผมนึกว่าผู้ว่าไม่สนใจแล้วนึกในใจ แต่พอผมมาที่ด่าน ศุลกากร ทางหัวหน้าหน่วยศุลกากรบอกว่าผู้ว่าลงพื้นที่เมื่อวานเนี่ย หลังจากผู้ว่าลงพื้นที่ไอ้ผู้ประกอบการอัปเปรย้ำอีกรอบ ไอ้ผู้ประกอบการอัปเปรเนี่ยทางที่ผมไปนี่แหละ มันก็แหกตาผู้ว่า เอาผ้ามาปกคลุมนิดหน่อย อ่าเอาดูรถดีกว่าไม่ต้องดูผมหรอก มาแล้วมาแล้วไอ้คันนี้เอาดูกันจะจะ ดูมันดูมันดูความเร็วของผู้ประกอบการ เอาเลยผู้ว่าจะว่ายังไงแต่ผู้ว่าเร็วกว่านะผู้ว่าเร็วกว่าเพราะปล่อยให้ผู้ประกอบการตบหน้าเอา เออเห็นไหมล้นมาเลย มันไม่สนใจอะ ผมถือว่าผู้ว่าเร็วกว่า หัวหน้าส่วนราชการเร็วกว่า เพราะไม่สนใจบังคับใช้กฎหมาย เหตุที่ไม่สนใจบังคับใช้กฎหมาย